สวัสดีครับรับชมข่าวเวลา 10 นาฬิกานะครับพายุไต้ฝุ่นโบพาครับได้พัดขึ้นฝั่งถล่มฟิลิปปินส์แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับขณะที่ชาวบ้านกว่า 40,000 คนต้องอพยพหนีภัยไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวครับ กรมอุตุนิยมวิทยาของทางการฟิลิปปินส์รายงานว่าพายุไต้ฝุ่นโบพาพัดขึ้นฝั่งชายฝั่งตะวันออกของเกาะมินดาเนาเมื่อช่วงเช้าวันนี้ด้วยความเร็วลม 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อิทธิพลของไต้ฝุ่นลูกดังกล่าวทำให้เกิดฝนตกหนักส่งผลกระทบต่อการเดินทางทั้งโดยทางเครื่องบินและทางเรือมีรายงานนะครับว่าสายการบินต่างๆต้องระงับเที่ยวบินมากถึง 80 เที่ยวขณะที่ผู้โดยสารเรือข้ามฟากหลายพันคนต้องติดค้างอยู่ตามท่าเรือเนื่องจากหน่วยยามฝั่งสั่งงดเดินเรือครับ ขณะที่ชาวบ้านกว่า 41,000 คนในพื้นที่เสี่ยงต้องอพยพไปอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราวแต่ขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายหรือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตครับ มีความเห็นนะครับเกี่ยวกับการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระที่ 3 นะครับซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เกิดความปรองดองครับไปติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะคุณพงศ์เกษมค่ะรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็เชื่อนะคะว่าการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะไม่ทำให้สถานการณ์นั้นเกิดความบานปลายค่ะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไม่เคยที่จะมีการล็อบบี้สวแล้วก็เห็นว่าผู้ที่ปล่อยกระแสนั้นก็เป็นแค่สวบางส่วนเท่านั้นค่ะ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะกล่าวถึงคณะทำงานพรรคร่วมรัฐบาลที่มีมติให้เดินหน้า
นะครับเพื่อที่จะ ทำความตกลง ในการนำเอาสินค้าพืชผักผลไม้
โหวตลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ 3 ค่ะโดยบอกว่าเห็นด้วยนะคะที่รัฐบาลและพรรคร่วมนั้นจะมีความชัดเจนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแม้ว่าจะมีผู้ออกมาคัดค้านก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการตรวจสอบด้วยความรอบคอบและก็โปร่งใส
ผลิตผลทางด้านการเกษตร ในปี 2556ไปวางจำหน่าย ในห้างสรรพสินค้ายักษ์ใหญ่ทั่วประเทศ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะ ควบคุมปริมาณของสินค้าให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้บริโภคในตลาด
ทั้งนี้เชื่อว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไม่เป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งแต่จะยิ่งสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้ประเทศนั้นสงบสุขเพราะว่าจะมีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ทำประชามติด้วย
จะทำให้การรักษาเสถียรภาพของราคาเนี่ยทำได้ มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการก็คือจะนำเอาปฏิทินผลผลิตทางด้านการเกษตร
ขณะเดียวกันหากมีการต่อต้านนะคะคนเสื้อแดงก็จะไม่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อให้เกิดการเผชิญหน้าแต่ว่าจะทำหน้าที่ในการรณรงค์ทำความเข้าใจส่วนกรณีที่มีข่าวว่ารัฐบาลเจรจากับสวเพื่อขอให้ช่วยแก้ไขรัฐธรรมนูญแลกกับการขยายระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งสวสรรหานั้นระบุว่าไม่น่าจะเป็นความจริงนะคะว่าบอกว่ามีการสร้างกระแสของสวบางกลุ่มเพื่อที่จะต้องการขวางอำนาจทางการเมืองและก็เกรงว่าจะเสียประโยชน์หากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นค่ะ
ว่าในห้วงเดือนไหนพืชผักผลไม้ชนิดใดมีผลผลิตออกมาก ทำได้ มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการก็คือจะนำเอาปฏิทินผลผลิตทางด้านการเกษตร ว่าในห้วงเดือนไหนพืชผักผลไม้ชนิดใดมีผลผลิตออกมาก
และนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะคุณพงศ์เกษมคะ
ครับ เกิดเหตุสลดใจนะครับรถบรรทุกถอยหลังทับเด็กวัยเพียงขวบเศษเสียชีวิตครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุซอยเทศบาล 12 ที่รถบรรทุกหัวลากถอยหลังทับเด็กหญิงพาลิตาสุดแก้ววัย1 ปี 5 เดือนที่กำลังวิ่งเล่นอยู่เสียชีวิตเศษชิ้นเนื้อติดล้อเป็นทางยาวนะครับส่วนรถบรรทุกหัวลากเป็นของบริษัทเอกชนรายหนึ่งหลังเกิดเหตุคนขับได้หลบหนีไปตำรวจจะติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ รับชมข่าวช่วงต่อไปในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้านะครับสวัสดีครับ